เราต้องไปดูพื้นที่เราก่อนว่า แถวนั้นเนี่ยสภาพ ภูมิสังคมภูมิอากาศภูมิประเทศเป็นยังไง แถวนี้น่าปลูกต้นไม้อะไร น้ำเป็นยังไงแล้งไหม เสร็จแล้วเราค่อยมาวางแผนว่าเราจะจัดการเรื่องเก็บน้ำเท่าไหน วางดูปริมาณว่าทั้งปีเนี่ยเราเก็บน้ำพอใช้ไหม จริงมันก็มีทฤษฎีนะครับ ตามอินเทอร์เน็ตมีให้ดูเยอะก็คือน้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆเราก็ต้องคำนวณ อย่างนี้คือเวลาครับ ก็คือ ใช้เวลา คำนวณว่าเรามีเวลาทำได้แค่ไหนเรามีแรงแค่ไหน เราก็ทำตามกำลังครับ ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ไหวแต่ทำแล้ว ใหญ่เราก็ดูแลไม่ได้